แดงนี่นาวีออิเล็กทริกกับเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยครับร้อยหก คู่นี้ถือว่าเป็นจอมฝีมือเจอกันเลยครับซ้ายกับขวาครับโอ้โหเตะกันมาเสียงดังฟังชัดเลยครับอ่ะดูครับจังหวะจ้ำปั้มในปั้มในยัดเข่าเข้าไปครับทางด้านเพชรธันวา อ่ะพยายามจะชวนทะเลาะในแล้วนะครับเพราะว่านาวีนี่ขึ้นชื่อในเรื่องของจังหวะฝีมืออยู่แล้วครับ
อ่าพลิ้วได้พลิ้วไปครับเพชรธันวาบอกพลิ้วได้พลิ้วไปครับเพื่อน อาศัยลูกตื้อเขาว่าครับขยับเข้าไป ยกบังได้โต้คืนด้วยขวาโดนไม่เต็มแข้งนะครับขวานี้เจอโอ้โห มีมีซ้ายครับกำปั้นซ้ายครับ ตรงๆมาเลยครับของของของนาวีครับ
เรียกว่าตอนนี้พยายามจะเบียดขยมเข่าอย่างเดียวเพชรธันวานาวีไม่สนนี่แหละครับไล่แขนเอาไว้แล้วก็มีหมัดมีศอกโต้คืนตลอดเกมการชกตอนนี้นี่เดือดแน่นอนดูแล้วเพชรธันวานี่ไม่ยอมอยู่ห่างชวนทะเลาะโอ้มาโดนเตะซ้ายแล้วคาสวยๆหรือว่าอาวุธมวยความหลากหลายในเหลี่ยมเชิงดูได้เปรียบเลยครับ
อ่ะวัดกันแล้วนะครับกางเกงสีแดงนี่จังหวะเตะสวยครับกางเกงสีน้ำเงินนี่ในเหนียวหนึบเอาละครับบวกกันเลยครับชอบแบบไหนรักไม่มีศอกด้วยครับโอ้โหวันนี้นาวีนี่มาเล่นของแหลมตั้งแต่ต้นเกมเลยครับอ่ะวงในจับได้ตีได้ไหมมาหลักเหลี่ยมยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
คือคู่นี้ที่เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับกลับไปกลับมาแล้วครับสถานการณ์ครับ มีแดงมีน้ำเงินเลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหดูครับ ดูครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายของนาวีครับ
แข้งซ้ายนี่ออกแม่นมากนาวีโอ้โหแล้วออกเจ็บๆทั้งนั้นเพชรธันวานี่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเบียดเข้าไปปล้ำในพยายามจะปล้ำในตีเข่าแล้วครับแต่ก็ยังเกาะไม่ติดมาโดนเหลี่ยมเชิงโดนลูกไล่แขนของนาวีนี่คอยกันเอาไว้แล้วก็มีแข้งซ้ายครับคอยสกัด
วัดกันเลยนะครับวัดกันเลยครับแหมเสียหลักขาอ่อนไปนิดนึงครับเพชรธันวา นอกนอกของเราในของนายครับอ่าวัดกัน ซ้ายครับมาแข้งซ้ายนี่ออกได้เนียนนะครับนาวีเข้าในได้ไหมเข้าในได้ไหมครับหาตัวได้ไหมครับ
สู้ฮกเลยแหละครับหัวหัวอกหัวหัวจิตหัวใจของเพชรธันวาครับ สู้ฮกครับแต่ว่าเนี่ยนาวีครับ แกมีหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็แหมพอทำแล้วเห็นนะครับพี่อาลีครับ
เรียกว่ายุบย่นนิดเดียวนี่คู่นี้นี่ถึงแพ้เลยเอาละครับตอนนี้เริ่มเกาะได้เริ่มตีได้โอ้โหเสียงเชียร์ในเวทีนี้ก็หึมเลยครับเพชรธันวาไม่สนนะครับพยายามจะเบียดนาวีนี้ก็มีแข้งซ้ายรุนแรงคอยสกัดเอาไว้เป็นระยะเหมือนกัน ดูว่าอย่าหยุดนะครับต้องขยันโต้ครับ
โอ้โหบนล็อกนี่เลือกเชียร์ไม่ถูกแล้วครับว่าจังหวะวงนอกของนาวีครับยัดเข้าไปแทงคืนได้ไหมครับ อ่ามุมน้ำเงินมุมน้ำเงินเพชรธันวามาโดนซ้ายไปก่อนครับกว่าจะเข้าไปนี่ต้องโดนก่อนวงในยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหคู่นี้นี่เร้าใจเลยครับยกสาม
เดินต่อครับเพชรธันวาเดินต่อครับดูครับแก้ยังไงครับยกที่สี่ครับมุมแดงนาวีนะครับน้ำเงินเพชรธันวา
ปล่อยตัวออกมานี่เดินเบียดทันทีเลยเพชรธันวาโอ้มาโดนเกี่ยวล้มไปอีกไม่สนยังคงเดินตลอดเพราะว่า คุณมิตรนครนี่บอกให้เบียดอย่างเดียวปล้ำในเข้าไปแต่นาวีนี่โอ้โหแข้งซ้ายเขาจัดจ้านเหลือเกินแล้วก็ออกแม่นออกเนียนตาด้วย
อ่ะคู่นี้ต้องต้องลุ้นกันเลยนะครับอ่ะกางเกงสีแดงก็ชอบชกในเกมตั้งรับอยู่แล้วครับแต่มาพยายามจะกดมาครับส่วนน้ำเงินเพชรธันวานี่ประเภทหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าครับแต่ว่ากว่าจะแม่รับจ้างได้ต้องโดนไปก่อนครับอ่าตั้งไว้ตั้งไว้ตีได้ไหมตีได้ไหมเอาหักมาเลยครับโอ้โหล้มเสียงดังด้วยครับ
โอ้โหหักก็เททิ้งเลยลูกนี้ทำได้ดีเพชรธันวายังคงเดินเบียดตลอดนาวีจะหยุดไม่ได้ต้องขยันโต้เพราะตอนนี้เสียงเชียร์นี่โอ้โหแน่นเหลือเกินเพชรธันวาหรือว่าเดินเบียดเดินชนล็อกได้ตีตีแล้วเริ่มจะตีได้แล้วด้วยวงในนาวีก็คอยไล่แขนสู้นะครับ
พยายามเปิดเกมลุยต่อเลยครับเพชรธันวาครับ แต่นาวีเนี่ยไม่ตกใจครับ อ่ะ ความพยายามครับเดินทำต่อ เสียบเข่าขวาครับยัดไส้เข้าไป ก็โต้คืนเหมือนกันเลยครับเกมวงในของนาวีครับแล้วก็มีเหลี่ยมมาช่วยด้วยนะ
โอ้โหเอาละครับดวลเข่ากันใครดีใครอยู่จังหวะโอ้มีหมัดมาแล้วนะครับนาวีหรือว่าโอ้โหไม่ใช่เข่าอย่างเดียวดูงานครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้าทิ่มไปตลอดเพชรธันวาก็พยายามจะบวกกระโดนลำตัวเข้าไปนี่ทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันครับ
เหมือนนาวีนี่เห็นช่องนะครับจังหวะเดินต่อยท้องเลยครับเพชรธันวาออกอาการไม่ได้ครับแหมถ้ายุบถ้าย่นนี่แหมต้องกัดฟันนะครับโอ้นาวีพยายามจะใช้หมัดเลยนะครับ ขยับซ้ายครับเพชรธันวาพยายามบังไว้หาช่องอยู่ครับเกี่ยวได้หมัดนี่ครับเน้นต่อยลำตัวเป็นหลักนะครับตอนนี้
โอ้โหตอนนี้นี่เดินขยับเข้าหามีหมัดต่อยลำตัวแล้วก็ออกแข้งสวยๆเพชรธันวาพยายามจะล็อกจะปล้ำอ้าวเริ่มจะตีได้อีกแล้วนะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับ
โอ้โหมาหลายแผนเลยครับนาวีครับ มีแข้งซ้ายบ้างมีเหลี่ยมบ้างมีหมัดบ้างครับโอ้โหแต่ละอาวุธนี่พิษสงร้ายกาจครับแต่ว่าเนี่ยเสียบนี้แล้วแช่แล้วโชว์เลยครับเสียบเมื่อสักครู่เป็นของเพชรธันวาครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับ อ่ะนาวีครับ ถอยมาชกในเกมตั้งรับบ้างครับเพชรธันวาแข้งขวาไปครับ คู่นี้ดูว่าจังหวะใครเดินทำนี่อาจจะทำผลงานได้ดีนะครับอ่ะนาวีแม่พอโดนแล้วก็มีอาการเหมือนกันครับ
ดูว่าใครเดินนี่จะได้เปรียบเลยตอนนี้ออกมาถอยอีกแล้วเพชรธันวาปล่อยให้นาวีนี่เดินเบียดเข้าหาแล้วก็มีแข้งซ้ายแล้วก็หมัดแล้วดูครับเดินช้านี่โดนแข้งขวาทันทีโอ้หมัดซ้ายต่อยดอกนี้นะครับเอามาดูนะครับว่าจะได้ต่อเนื่องหรือเปล่าตอนนี้โอ้โดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกัน
โอ
เอาละครับเดี๋ย้วมาดูกันในยกสุดท้ายครับ
วีครับยกสุดท้ายเลยครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำปวดหัวอีกแล้วครับ
ติดตามกันเลยนะครับยกสุดท้ายครับมาเสียหลักไปนิดนึงครับเพชรธันวาอยู่ที่ยกนี้แหละครับว่าใครทำผลงานได้ดีกว่ากันครับแข้งซ้ายของนาวีกับพลังเข่าของเพชรธันวาครับตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการงัดแยกออกมาก่อนครับ
โอ้โหเรียกว่าออกอาวุธนี่คู่ขี้สูสีเหลือเกินคู่นี้นี่พลิกไปพลิกมาตั้งแต่ยกแรกนะครับตอนนี้ดูวงในจังหวะจับได้นี่เริ่มจะตีได้หรือเปล่านะครับมาดูครับนาวีจะกันเฉยๆไม่ได้ไล่แขนแล้วก็มีสู้นะครับโอ้โหมาโดนแข้งขวาอีกแล้วนาวีก็เบียดเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้โหแลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วครับคู่นี้
เสียงระฆังยกสุดท้ายไม่ดังนี่มาเชื่อว่าแฟนมวยมองไม่ออกครับโอ้ศอกเมื่อสักครู่ยังไม่ถึงเอ้าพยายามจะเดินชวนทะเลาะเหมือนเดิมครับกรรมการแยกก่อนครับออกแรงเยอะทั้งคู่นะครับทั้งนักมวยแล้วก็กรรมการบนเวทีครับ
โอ้โหคู่นี้ยันหยดสุดท้ายครับนาวีเป็นฝ่ายเดินครับ
มาดูนะครับจังหวะนี้จังหวะค้ำและแทงโอ้เพชรธันวานาวีก็ไม่สนบู๊อย่างเดียวตอนนี้ต้องออกมาเปิดเกมเดินเบียดมีเตะซ้ายต่อยซ้ายเอามาดูทำได้ไม่ได้นะครับตอนนี้ดูว่าเพชรธันวานี่จะมั่นใจหรือเปล่านะครับออกไปตั้งรับก็โดนหมัดไปเหมือนกันเอาละครับถึงตอนนี้นี่ต่างฝ่ายนี่ต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
เดี๋ยวดูครับไม่รู้ยังไงละหนังเรื่องนี้พระเอกตายตอนจบหรือเปล่าครับ แต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ต่างคนต่างมั่นใจละ ดูว่าตัวเองก็มีดีคนละอย่างที่ทำมาตลอด สี่ยกกว่าๆก่อนหน้านี้ครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษๆครับ นาวีหรือเพชรธันวาครับแหมแค่คู่แรกเปิดหัวในช่วงที่สองนี่ก็ทำแฟนมวยนี่ปวดหัวแล้วครับและเชื่อว่าคนที่ปวดหัวไม่ไม่แพ้แฟนมวยคือกรรมการด้านล่างสามท่านครับ
อืมเอาคุณว่าใครครับคู่นี้ครับคอมเมนต์เข้ามาครับ คอมเมนต์เข้ามาให้โซเชียลแตกเลยครับทางเจ็ดแปดเก้านะครับ แต่เมื่อสักครู่นี่ผมบอกข่าวนิดนึงครับผมแอบได้ยินมา เล็กๆจากเสี่ยโบ๊ทครับไม่รู้นะครับไฟหน้าธงน้อยนาบิวจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับแต่ถ้าเกิดขึ้นจริงโอ้โหน่าดูครับ
นะ ผู้คนที่จะสัมภาษณ์ทั้งธงน้อยกับนาบิวนี่น่าจะคอเคล็ดนะครับสูงทั้งคู่เลยนะครับรอติดตามกันนะครับ อ่ะลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ
เหลืออีกครึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าใครคิดผิดคิดถูกครับมวยคู่นี้ โอ้โหนา นาวีนี่ก็ต้นยกก็เริ่มจะทำได้ดีนะครับ เพชรธันวานี่ก็มีโต้เหมือนกันเกมการชกก็ถือว่า อย่างคู่ขี้สูสีนะครับแต่มาถึงช่วงนี้นี่ดูว่าต่างฝ่ายนี่ต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โหบรรยากาศบอลล็อกนี่เล้าเหลือเกินครับวันนี้ครับดูครับโดยเฉพาะคู่นี้ครับ คือต่างคนต่างอยู่แล้วก็จริงไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ชกกันแบบไม่หยุดเลยครับ แล้วเกมเนี่ยพลิกไปพลิกมาตลอดคู่นี้ ต้องเดาใจกรรมการเลยครับ ว่าจะออกตรงไหนครับ
โอ้โหเป็น